สวัสดีค่ะ พบกับช่องเรื่องกินเรื่องใหญ่กับครอบครัวตัวกลมนะคะ วันนี้แม่ก็จะมาแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ อันนี้แม่เอาหน่อไม้ดองไปต้มน้ำทิ้งหนึ่งน้ำนะคะ
เอาไว้ให้
เพื่อลดความเปรี้ยวนะคะ
ข้าวให้มันสิ
เสร็จแล้วแม่ก็จะมาแกงเลยนะคะ
เออ
ใส่พริกแกงและก็น้ำมันลงไปนะคะ พริกแกงก็ใส่ตามชอบเลยจ้า ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากนะคะ อันนี้เป็นแกงคั่วหน่อไม้ดองใส่ไก่นะคะ อันนี้แม่ก็จะใส่กะทิลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดพริกแกงให้หอมเลยนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมและแตกมันนะคะ พอพริกแกงเริ่มหอมและแตกมันนะคะ เราจะใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ แม่จะแกงประมาณ1ถ้วยนะคะ แม่จะแกงไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเหลือแล้วแบบไม่มีใครค่อยกินซ้ำนะคะ กับข้าวบ้านเราทำทุกวันค่ะ ทำทุกวันแล้วก็ ตอนเช้าก็จะแบบ ไม่ได้กินพร้อมกันเนาะ จะกินพร้อมกันคือตอนมื้อเย็นนะคะ ใส่ไก่ลงไปผัดนะคะ กับน้ำพริกแกงนะคะ แล้วแม่ก็จะใส่หน่อไม้ดองที่แม่ต้มไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ถ้าเป็นปกติถ้าแม่กินคนเดียวแม่จะไม่ต้มหน่อไม้ดองนะคะ เพราะว่าแม่ชอบความเปรี้ยวนะคะ อันนี้กินกับลูกแล้วก็สามีนะคะ เขาไม่ค่อยชอบกินหน่อไม้ดองเท่าไหร่นะคะ สามีไม่ชอบกินหน่อไม้ดองเท่าไหร่ก็เลย ต้องต้มนะคะ เพื่อให้แบบ กลิ่นมัน ลดลงนะคะ แล้วก็ไม่มีความเปรี้ยวนะคะ แล้วแม่ก็เติม กะทิลงไปอีกนะคะ แม่จะแกงแบบว่าน้ำขลุกขลิกนะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสเลยนะคะ ใส่รสดีนะคะ ลงไปนะคะ รสดีก็หมดแล้วเนาะ ปรุงเท่าที่แบบ
เยงขวดน้ำปลามา
ที่มีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ผงชูรสนะคะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะ ผงชูรส อันนี้เราก็เติมน้ำไปนะคะ เพื่อเคี่ยวไก่ให้สุก เคี่ยวหน่อไม้นะคะ แล้วแม่ใส่เครื่องในลงไปด้วยนะคะ เมื่อกี้แม่ใส่ตับไก่ลงไปนะคะ เดี๋ยว <laughs> อันนี้แม่พากผิดเนาะ ก็ยังไม่ได้ใส่ก็บอกว่าใส่ไปแล้ว แล้วก็เติมกะทินะจ๊ะ เครื่องในไก่แม่จะใส่ที่หลังนะคะ เพราะว่าเป็น แบบแม่ชอบแบบว่าให้น้ำมันเดือดๆแล้วค่อยใส่ลงไปอะไรเงี้ยค่ะ พอเครื่องในไก่เริ่มสุกนะคะ แม่ก็จะฉีกใบมะกรูดลงไปนะคะ
因为我想在这所有这些
เพิ่มความหอมนะคะ
我必须用金刚锤击开你的
อันนี้ก็น่ากินแล้วจ้า ตักราดข้าวนะ แล้วก็มีน้ำปลาพริกนะคะ มันจะเลิศมากเลยค่ะ
我想分享，我们大家都这个人想跟谁说我
เสร็จแล้วเราก็จะมาตักใส่ถ้วยเลยนะคะ แกงหน่อไม้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ แกงคั่วหน่อไม้ดองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ไปกินข้าวด้วยกันนะคะ คลิปจบแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
我在想，如果说射出反正能够给予我看的清晰，是不是我收集到足够多的数据？